สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่าน วันนี้ศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารเรือ ขอนำเสนอบทเรียนระดับ A2 เรื่อง Showing Surprise เรามาดูกันค่ะว่า หากมีคนพูดเรื่องอะไรที่ทำให้เราประหลาดใจ เราจะพูดอย่างไรให้ฟังดูธรรมชาติค่ะ ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำอุทาน เช่น oh wow ที่น่าจะเป็นการอุทานที่ได้ยินในหลาย ๆ ภาษา ส่วนคำอื่น ๆ หากเป็นบทสนทนาที่เป็นทางการ เช่น การพูดกับเพื่อนร่วมงาน เขาแนะนำให้ใช้ oh หรือ really จริงเหรอ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ I was home with the flu all week. สัปดาห์ที่แล้ว ฉันเป็นไข้หวัดใหญ่ ฉันเลยพักอยู่ที่บ้านทั้งสัปดาห์เลย Oh, you must have felt terrible. โอ้ คุณต้องรู้สึกแย่แน่ ๆ เลย I had a heart surgery last week. ฉันไปผ่าตัดหัวใจมาเมื่อสัปดาห์ก่อน Really? Are you fully recovered? จริงเหรอ คุณฟื้นตัวจากการผ่าตัดแล้วเหรอ ในกรณีที่เป็นบทสนทนาที่ไม่เป็นทางการ เช่น การคุยกับเพื่อนๆ ขอแนะนำให้ใช้คำอุทานเหล่านี้ค่ะ Oh my gosh! ที่เรามักจะพูดว่า โอ้พระเจ้า แต่จริงๆ การอุทานถึงพระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม เขาจึงเลี่ยงด้วยคำว่า gosh. Really? จริงเหรอ Are you kidding? นี่พูดเล่นใช่ไหม Are you serious? พูดจริงเหรอ No way! ในที่นี้ไม่ได้แปลว่า ไม่มีทาง แต่จะมีความหมายประมาณว่า บ้าน่า พูดเป็นเล่น ลองมาฟังตัวอย่างกันค่ะ James was hit by a car yesterday. เมื่อวานเจมส์โดนรถชน Oh my gosh, is he alright? คุณพระ เขาเป็นยังไงบ้าง I always get rashes when there is a lot of dust. ฉันมักจะผื่นขึ้นเวลามีฝุ่นละอองในอากาศเยอะๆ Really? You must feel itchy all the time. จริงเหรอ คุณต้องรู้สึกคันตลอดเวลาแน่ ๆ เลย I have a really bad stomach ache after eating that large pizza. ฉันปวดท้องมากเลยหลังกินพิซซ่าถาดใหญ่นั่นเข้าไป Are you serious? You shouldn't have eaten so much. พูดจริงเหรอ คุณไม่น่ากินเยอะเลย I always get an earache every time I get on a plane. ฉันปวดหูทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องบิน You're kidding. Every time? That must be really painful. พูดเล่นใช่ไหม ทุกครั้งเลยเหรอ มันต้องทรมานแน่ ๆ เลย I've never had a backache when I lift weights. ฉันไม่เคยปวดหลังเลยเวลายกเวท No way! You must be really strong. บ้าน่ะ คุณต้องแข็งแรงมากสินะ จบแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่อง Showing Surprise ลองนำไปใช้ในบทสนทนาภาษาอังกฤษ เพื่อให้ฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ